บทที่ ห้า บริษัท จักรวาลเปิดประตูห้องนอนของตนเองแล้วมองไปรอบๆ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม อย่างน้อย ชาลิสาก็มีข้อดีคือ นิสัยที่ว่านอนสอนง่าย และไม่วุ่นวายกับข้าวของหรือชีวิตของใคร แต่ที่น่าหนักใจคือต่อไปนี้ เขาจะต้องมีเธออยู่ข้างกายตลอดไป ชายหนุ่มล้มตัวลงนอนบนโซฟาภายในห้อง ภายในหัวของเขาคิดเรื่องราวสารพัด จนกระทั่งผลอยหลับ ก็รู้สึกถึงมีใครสักคนมาเขย่าแขนเบาๆ อืม ขอพี่นอนต่ออีกหน่อยนะ เขาค่อยๆลืมตาหันมาทางด้านข้างที่น่าจะเป็นที่มาของแรงนั้น แต่ก็พบแต่ความว่างเปล่า หรือว่าเราฝันไปว่า ดวงตาของจักรวาลจ้องมองไปที่มุมหนึ่งของห้อง เขาเริ่มนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบลุกขึ้น และเดินออกจากห้องนอนแห่งนี้ จ๊ะเอ๋ คนดีของพี่จักร จักรวาลถือนมร้อนไปให้กับชาลิสาที่ห้องนั่งเล่น ชาลิสาที่กำลังอ่านหนังสือบนโซฟานุ่ม รีบลดหนังสือลง แววตาของเธอเป็นประกายสดใสเมื่อสบตากับชายหนุ่ม รอยยิ้มของเธออาบใบหน้า แสดงถึงความดีใจอย่างเป็นที่สุด พี่จักรตื่นแล้วหรอคะ เป็นยังไงคะ สดชื่นขึ้นไหมคะ เธอถามผู้เป็นสามีอย่างอารมณ์ร่าเริง พร้อมกับรับนมแก้วนั้นมาดื่ม จ้า เดี๋ยวพี่หาอะไรทานก่อนนะ ลิสาก็อาบน้ำเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ทันทีที่จักรวาลเดินหันออกไป ชาลิสากลับคว้าแขนชายหนุ่มไว้อย่างแน่นหนา ชายหนุ่มหันมามองเธอด้วยความแปลกใจ คืนนี้พี่จะไม่ออกไปไหนใช่ไหมคะ สิ่งที่ชาลิสากลัวที่สุดคือ หากคืนนี้เขายังออกไปและไม่กลับมาอีก จะต้องมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเธออย่างแน่นอน ชายหนุ่มจับมือชาลิสามากุมไว้ พร้อมกับยิ้มบางๆ ไม่หรอกจ้า นี่หากินในห้องครัวนี่เอง หวังว่าจะมีอะไรเหลืออยู่นะ เขาถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะวางมือหญิงสาวลงอย่างนุ่มนวล ลิสา พี่น่ะติดงานจริงๆ และคืนนี้ก็ไม่มีธุระที่จะต้องออกไปไหนแล้วนะจ๊ะคนดี เขาลูบศีรษะเธอเบาๆ ในขณะที่แววตาของชาลิสาแสดงถึงความออดอ้อน เอาน่ะ ไปอาบน้ำเร็ว คนเก่ง ทั้งสองหัวเราะเบาๆ แล้วแยกย้ายกัน ชาลิสาใช้ห้องอาบน้ำที่อยู่ในห้องนอนของจักรวาล และอาบน้ำร้องเพลงอย่างอารมณ์ดี ขณะที่เธอก้าวออกมาจากห้องน้ำ เธอกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่กับเธอในห้อง ไม่เนี่ย บ้านหลังนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงซะหน่อย เธอคิด พลันสายตาก็มองไปรอบๆ ห้องนอนที่มีแต่เธอเวลานี้ช่างวังเวงยิ่งนัก เธอรีบสวมชุดนอนแขนยาวสีขาว ความยาวแค่เข่า ซึ่งเป็นชุดนอนตัวโปรด แล้วกระโดดมุดผ้าห่มบนเตียงนุ่ม ก๊อก แกรก หญิงสาวพยายามหลับตาในผ้าห่ม สักพักเสียงประตูเปิดก็ดังขึ้น ก่อนที่สติของเธอจะเลือนหายไป เสียงนกร้องดังเข้ามาในห้องนอน ชาลิสารู้สึกปวดหัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอมองไปที่หน้าต่างที่ทอแสงยามรุ่งอรุณ ทำไมสว่างจังนะ เธอเหลือบมามองนาฬิกาที่วางข้างหัวเตียง เหมือนเช่นเคยกับตอนที่ยังอยู่บ้านของตนเอง เก้าโมงเช้าแล้วนี่ แม่เจ้า ชาลิสารีบทำธุระส่วนตัวอย่างรวดเร็ว และลงมาจากห้องนอนชั้นบน ราวกับจะเหาะลงมา และก็แน่นอนที่ทุกคนในบ้านก็ต่างออกไปทำธุระกันหมดแล้ว เหลืออาหารเช้าไว้ให้เธอที่ริมสระ มันเป็นอาหารเช้าที่เย็นชืด ก็เพราะเธอนั้นตื่นสายเอง ทานให้หมดนะจ๊ะ คนดี หมดนี่พี่ทำเอง จากกระดาษโน้ตแผ่นน้อย วางอยู่บนโต๊ะข้างจานอาหารเช้า ซึ่งมีไข่ดาว แฮม เบคอน และนมวานิลาร้อน ที่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้ว ทำไมเราตื่นสายได้นะ หรือว่าที่นอนบ้านนี้จะหลับสบายมากเกินไป หญิงสาวสงสัยในความผิดปกติของร่างกายเธออยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย อาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการติดต่องานหลายเรื่องก่อนงานแต่ง เหตุที่วุ่นวายก็เป็นเพราะเธอและจักรวาลค่อนข้างเรื่องมาก และเป็นคนเลือกสรรทุกอย่างด้วยตัวเอง จักรวาลเหม่อมองออกไปข้างนอกอย่างไร้จุดหมาย เขานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานห้องประธาน สายตาของเขาทอดผ่านผนังกระจกใส มองทะลุออกไปเห็นทิวทัศน์ในเมืองด้านล่างอย่างชัดเจน ก๊อกก๊อก สิ้นเสียงประตูกระจก ชายหนุ่มรูปร่างสูงก็เดินเข้ามา ชินกฤษนั่นเอง เพราะจะเป็นใครไม่ได้ที่จะเข้ามาได้โดยไม่ต้องรอให้เขาขานรับก่อนเสมอ ทางบริษัทได้อนุมัติแล้วนะครับ เราจัดการทุกอย่างต่อได้เลย จักรวาลหันช้าๆตามเสียงที่กำลังพูดคุยกับเขา ด้วยท่าทางเหมือนกับว่าวันนี้จะไม่อยากทำอะไรเอาซะเลย แต่ทางธนาคารได้ยื่นข้อแม้มาว่า หากไม่ชำระส่วนที่เหลือจะไม่อนุมัติงวดใหม่นะให้นะครับ พนักงานหนุ่มชินกฤษขอตัวออกไปทำงานต่อ แต่ประโยคนี้ทำให้เจ้านายหล่อเหลาของเขาต้องคิ้วขมวด ให้ตายสิ จะบีบไปถึงไหน จะเอาให้ตายหรือยังไง จักรวาลสบถเบาๆ และมองเอกสารที่กองอยู่ตรงหน้า เป็นเอกสารข้อมูลที่ชินกฤษเร่งทำให้อย่างเร่งด่วน อีกไม่นานเขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ก่อนจะพาบริษัทไปไม่รอด พ่อครับ ถ้าพ่อยังอยู่คงจะดี ชายหนุ่มแอบคิดคำนึง ภายในใจของเขามันมีประโยคต่างๆผุดขึ้นมาในหัวแทบจะตีกันตาย ความวุ่นวายใจอันนี้เขาจะต้องจบโดยเร็ว สายตาของเขาหยุดอยู่ที่กรอบรูปเล็กบนโต๊ะ เป็นรูปของเด็กชายสองคนยืนกอดกัน ไปเป็นเพื่อนกินข้าวกลางวันหน่อยสิ ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูด หลังจากปลายสายกดรับ การที่เขาไม่ต้องพูดเกริ่นก่อน ก็แสดงถึงความสนิทสนมต่อบุคคลปลายสายเป็นอย่างดี เขาออกจากห้องเดินออกไปอย่างรวดเร็ว และบอกกับชินกฤตว่าจะไม่เข้ามาบริษัทอีกแล้ว คิกคิกคงคิดถึงเมียแหงนแหละ เหล่าบรรดาสาวๆที่อยู่ใกล้ชินกฤตพากันซุบซิบและหัวเราะคิกคัก ชินกฤตหันไปมองกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่กำลังคุยถึงเจ้านายอย่างสนุกสนานตามประสาพวกเธอ อะไรย่ะนางชิน มองหน้าเหอะ อย่าได้ไปฟ้องเช่านั้นหล่อน เพื่อนสาวคนหนึ่งพูดออกมาหลังจากสบตากับชินกฤตที่มองอยู่ สาวๆที่เหลือพากันหัวเราะขบขันอย่างอดไม่ได้ เขาเองก็ทำงานกับเพื่อนกลุ่มนี้มานานแล้ว และเป็นปกติที่พวกเขาจะล้อเล่นกันแบบนี้อยู่เป็นประจำ ชายหนุ่มสะบัดศีรษะและก้มหน้าทำงานต่อไป ถึงแม้เขาจะเป็นคนเงียบขรึม แต่ก็เป็นที่รักของกลุ่มเพื่อนร่วมงาน เพราะชินกฤตคนนี้เป็นคนที่เพื่อนทุกคนไว้ใจได้เสมอ กรี๊ดเข้าไม่ได้นะคะคุณ เดี๋ยว เวนพนักงานต้อนรับด้านล่างและรปภต่างวิ่งฉุดชายท่าทางภูมิฐานคนหนึ่งกำลังพุ่งตรงเข้ามายังแผนกของเขา ในขณะที่ทุกคนต่างตกใจ ชินกฤตกลับเดินเข้ามาไหว้ทำความเคารพชายผู้นั้นอย่างใจเย็น คุณชินกฤต เจ้านายคุณอยู่ไหน เรียกมาพบผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ชายภูมิฐานรุ่นลุงพูดด้วยความโมโห ชินกฤตค่อนข้างตกใจ แต่พยายามเก็บอาการ ก่อนที่พนักงานอื่นจะขวัญเสีย คุณจักรวาลติดธุระครับ วันนี้จะไม่เข้ามาอีกแล้ว เขาตอบอย่างใจเย็น แต่ชายดังกล่าวกลับโยนกระดาษปึกหนึ่งใส่มือเขา ถ้าเจ้านายคุณไม่ให้คำตอบผมก่อนเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ เราได้เห็นดีกันแน่ ชินกฤตรับกระดาษปึกนั้นอย่างงุนงง หลังจากที่ชายคนนั้นกลับออกไป เขานำเอกสารปึกนั้นมาจัดใส่แฟ้มเสนอ แต่แล้วชายหนุ่มตาเบิกโพลงกับจั่วหัวกระดาษที่ระบุว่า ใบแจ้งหนี้ และจำนวนเงินที่อยู่ในนั้นแทบจะทำให้ทุกคนในบริษัทนี้ต้องตกงานกันเลยทีเดียว